สวัสดีค่ะผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับทอมแต๋ม ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้นะคะแต้มก็มีเมนูเด็ดนะคะ มานำเสนอท่านผู้ชมอีกแล้วเนาะก็คือตำปูปลาร้าหมูยอเนาะค่ะเนาะผู้ชม เฮาก็อีมีหนังไก่ทอดนะคะเนาะท่านผู้ชมแล้วก็ปิ้งไก่ขนมเส้นเนาะค่ะเนาะแล้วก็หมูยอนะคะ จุกๆเลยเนาะตำแบบ หลายๆเลยเนาะมื้อนี้ มาเด้อผู้ชมมากินนำกันเนาะ อืม ขั้นแรกต้องกินหมูยอก่อนเนาะ เพราะว่ามันใหญ่ดีเนาะ อืม อืม ผู้ชมกินข้าวอย่างเนาะมากินนำกันเด้อเนาะ แต้มขออนุญาตใส่มือเด้อผู้ชม เพราะว่าบ่ค่อยถนัดเนาะ อืม อืม นี่ผู้ชม แซ่บ อืม แซ่บคักเนาะผู้ชมได้เลยได้บรรยากาศคัก ฝนตกไหมเนาะผู้ชม ฝนหยุดตกไป อืม ครับ อืม ไก่ นี่ผู้ชม หนังไก่ ข้อคำใหญ่ๆเนาะ แซ่บ อืม ผู้ชมอยากกินน้ำแต้มบ่มาเด้อเนาะยามแลงแบบนี้เนาะ ตำซ่านี่เป็น อาหารที่เราขาดบ่ได้เนาะผู้ชม อืม อืม กรอบๆ อืม หนังไก่นี่คือแบบแซ่บมากเลยผู้ชม ผู้ใดอยากกิน กับแต้มก็มาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยเนาะผู้ชมเนาะ ใครอยากกินหนังไก่กับแต้มอ่ะ อืมกรอบครับ ครับ แบบ ขอสองมือเลยเนาะผู้ชม มาเด้อผู้ชม หมูยอให้อยากกินอยู่เนาะค่ะเนาะ อืม อืม อืมผู้ชมหนังไก่กรอบๆ รับประกันความกรอบเนาะความแซ่บพร้อม อืม ครับครับผู้ชม อืม ขนมเส้นคนลาวผู้ชม นี่แหละอีเป็นเส้นน้อยๆชนิดเนาะ ต้องได้ลองนะคะถึงอีรู้ความแซ่บของมันเนาะ อืม อ่าสวง อืม อืม ได้ยินเสียงน้ำบ่ผู้ชม บรรยากาศได้คักเนาะ น้ำไหลอยู่ข้างๆนี่เนาะผู้ชม เสียงนกเสียงกา หมาหอมเลยเนาะ ครับ สวงค่ะผู้ชม อืม อืม สวง บ่เผ็ดก็บ่สวงเนาะ อืม อืม ครับ ตำปูปลาร้านี่อยู่ในไส้เลียดคักเด้อผู้ชม โอ้ยย้อยปากย้อยขางผู้ชม สวงคัก หนังไก่ก็กรอบดีคัก อืมครับค่ะผู้ชมค่ะ นี่ก็ลืมคำแล้วนะผู้ชม อืม เกลี้ยงมาบเลยคุณผู้ชม แซ่บบ่แซ่บกะเบิ่ง ให้บ่เหลือเลย เผ็ดคักคุณผู้ชมทั้งเผ็ดทั้งซวงเนาะค่ะเนาะเบิดเกลี้ยงเลยคุณผู้ชม แซ่บคัก แต้มก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะเนาะที่เข้ามารับชมแต้มนะคะ แต้มก็ ตอนนี้มีคนติดตามประมาณห้าร้อยคนแล้วเนาะค่ะเนาะ สะใดแต้มก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มากดติดตามให้แต้มนะคะ เดี๋ยวแต้มก็อีเฮ็ดคลิปดีๆนะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้ชมกันอีกตึมเลยๆเนาะค่ะเนาะสะใดแต้มก็ขอฝากให้ท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้แต้มแด่เด้อค่ะมื้อนี้แต้มก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย